ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาเจอกันครับ คือเก่าครับพี่น้องคือเก่าครับ กับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ แล้วก็
หนุ่มครับหนุ่ม
ไอ้หนุ่มหน้ามนคนอุบลครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่อะไรก็
9ครับผม
มื้อนี้ก็เป็นวันที่9นะครับพฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ครับ มื้อนี้เลิกงาม เลิกยามวันดีครับบ่าวเจ๋งคนอุบล สิพามาล่องวาวครับวาวครับ สิพามาชักวาวครับมื้อนี้อันแน่คิดลึกคิดลึกคิดลึก ชักว่าวชักว่าวจุฬานะครับครับ นี่ก็เป็นวาวขนาด2 เมตรนะครับ สำหรับวาวตัวนี้ ปีกก็ค่อนข้างสีแข็งนะครับแข็งครับเพราะว่าลมอยู่อุบลนี่โอ้ลมแห้งครับพี่น้องเอ้ยแห้งครับ บ่ฮู้ว่า อาจจะว่าวอาจจะล่องผ่านผมก็สิเอาลงครับ ประมาณนี้ครับเนาะเพราะว่าลมมันแห้งมันแห้งโพดครับ ครับก็จะปล่อยไว้จักชั่วโมงครับประมาณนี้ครับเนาะครับเนาะ ครับสภาพงานสภาพตัวว่าวครับว่าวสร้างจริงส่ง คนอุบลครับที่เขามาเจอครับ ครับ ร่วมกันอนุรักษ์สืบสานประเพณีครับว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับผมครับสภาพงานครับสำหรับว่าวตัวนี้ก็เป็นว่าว2 เมตรครับ บ่าวเจ๋งคนอุบลก็แบ่งให้พี่น้องทางจังหวัด ร้อยเอ็ดครับ ไปเรียนครับร่วมกันสืบสานอนุรักษ์ไว้นะครับเนาะ ว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับนี่ครับเดี๋ยวให้ไอ้หนุ่มหน้ามน คนอุบลไปปล่อยว่าวให้ครับนี่ครับ ยิ่งสูตรหัวกระสุนทุกดอกครับ ส่วนปากกับตัวนี้นะเป็นปากกับไม้ล้านให้เลยครับเฮ็ดให้อย่างดีครับพี่น้องครับผม ตัวนี้ว่าค่อนข้างกินหัวนะครับอกกลางตัวนี้ใส่ไม้ไผ่เป็นลำเลยนะครับไม้ไผ่หน่อยครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมามึงครับว่าสิขึ้นหรือ สิ ล่วง <laughs> เดี๋ยวมามึงครับ ครับ ถือกล้องให้พี่หน่อยแป๊บนึงครับ ครับหนึ่งนะครับ
อ่า
ได้บ่เนาะมันลงที่ทางนี้
เอ้ยไหวสิครับ
จะถือกล้องลงไปด้วยไหม หนูถือกล้องลงไปด้วยเนาะ พูดห้ามพูดหยาบคายนะ
ครับผม
ครับผมไป let's go
อืม เดี๋ยวครับรอชมกันครับรอชม สักครู่นะครับจัดคันธนูก่อน ลมแห้งโพดว่า ล่วงครับล่วง <laughs> ลมก็บ่ค่อยมีเนาะลมแรงอยู่เด้นี่ 20ครับ <laughs>
เหมือนมาก ครับ คือว่าวตัวนี้นะครับ ว่าวตัวนี้ครับมันอยากกินไปฟังกันครับคือมันอยากเอียงไปฟังกันครับเดี๋ยวผมจะสนเข้านะครับ เดี๋ยวมันนึงครับ ลมแรงที่หายเลยว่ะ มันอยากกินไปฟังกันหลายแห้งมันกินหัว
ใช่ครับกิน
มันหนักหัวนำ
ใช่
ตอน
กินหัวกินฝั่งขวา
ถ้าบามันหนักน้ำตอนนี้หนัก บอกแล้วไงว่าจะขึ้นหรือจะร่วง
<laughs>
ลมโคตรแรงเลย คนดูกี่คน
14ครับตอนนี้
เสียหน้าที่หายเลย
<laughs> สวนเข้าใหม่ กินขวา
กินเบียงเนาะมันไปนู่นเนาะ
อืม บวกกับจังหวะลมแรงๆยิ่งกินแรงด้วยนะเวลามันตก
กินเท่านี้เห็นมาเท่านี้ ที่ต้องแต่งวาวไว้ในตัวน้ำครับผมมีวาวจุฬาตัวใดแบบหน่อยแห้งครับที่จะขึ้นเป๊ะ ครับแต่มันก็มีแบบล่องเที่ยวเดียวขึ้นคานก็มีครับ แต่ส่วนมากมันสิได้แต่งครับแต่งวาวเอียงนะครับเอียงซ้ายเอียงขวาครับค่อยแก้หาเอาครับ จะลมคนครับค่อนข้างแห้งครับลม ดึงเกือบบ่อยู่ครับเมื่อกี้นี่แรงที่หายเลยลม กูเลี้ยงวิบากเนี่ย ตอนแรกครับพี่กัดจังหวัดอุบลนี่ห้ามเลี้ยงเด็ดขาดนะครับเรื่องนี้ ปีกหักแน่นอนครับสำหรับสายโบแข็งครับสายกลาง ได้ถึงเสียงมากครับ เดี๋ยวขออนุญาตม้วนเสือกนะครับหน่อยข้างนึงครับ ม้วนเสือกใส่กระดูกครับ คุยกับเขาหน่อยก็ได้นะ
เจ้าของช่องคุยตัวเนาะ
เอาว่าตั้งกันก็ได้นะ ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยครับ เดี๋ยวขออนุญาตม้วนเสือกก็ได้ครับคุยกันครับจะเข้าครับผม ครับ เมื่อกี้นี่ว่ามันเอียงนะครับมันเอียงมันหนักไปฟัง ไหนวะหนุ่ม
ขวาครับ
มันหนักไปฟังขวาแห้งครับเมื่อกี้ครับ แต่ลมนี่โคตรแห้งเลยครับห่วยจระแม่
แบบจะลงแม่ลมแรง
คือ เป็นสั่น ห่วยจานคือเป็นสั่น เฮ้ยอย่าปากนี่ล่ะ
เงียบไว้หนูเงียบไว้
เห็นไหมผิดพลาดกันได้ผิดพลาดกันได้ บอกกันแล้วไงก่อนจะวิ่งอ่ะจะขึ้นหรือจะล่วง โอ้ยเนาะ โอ้ยเบิดกำลังใจในการเรียนเลย อาจารย์นัดทั้งวลิน โอ้ย
จากขายว่าวแล้วขายหน้าด้วยครับ
จะขายว่าขายหน้าเนี่ย หยอกหยอกครับหยอกค้ำๆครับ ครับเป็นเรื่องปกติครับห้องวาจุฬาครับ เดี๋ยวมาเมืองเทศนี่ว่าสิเป็นจังได คันบ่นี่อ้ายก็พอสิฮู้สาเหตุมีดอกมันอาจจะหนักอกกลาง เพราะอกกลางมันค่อนข้างหนักใส่ไม้ไผ่เป็นลำ คันแบบว่าคันมันดันตัวบ่ขึ้นคืออ้ายสิเปลี่ยนอกกลางออกใหม่เลย
กลางไม้ไผ่ทั้งลำ
ทุกรอบมันต้องมีรอบแก้ตัว เดี๋ยวมาชมกัน ตัวถือกล่องไปอีกเนาะ ไป
มาครับผมรอชมกันครับสักครู
กล้องหน้าน่ะ
่
กล้องใหม่นะมันเป็นกล้องหน้า
ครู่ครับสักครู่รอชมกันหน่อย
จะร้องเพลงด้วย ไม่เลยครับ
สวยครับสวย ดีขึ้นครับดีขึ้น
ขึ้นแล้วครับ
อืม
ถ่ายดิ ครับพ่อถือร่มแห้งมันสีนิ่งมันสั่นตั้งกล้องขึ้นดีๆ อุ้ย
อืม
ลมบ่ค่อยนิ่งเว้ยลมไม้เป็นช่วง เดี๋ยวพี่ปล่อยเสียงมันขึ้นสูงหน่อยนะ ลมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปล่อยไปเลย เดี๋ยวดันลมแรงดู นี่พอมันถูกลมแรงมันจะนิ่งนะครับ นี่ครับเวลามันถือลมแห้งมันจะดึงโตขึ้นนิ่งนะครับ เพราะว่ามือนี้ลมมันแห้งครับผมก็เลยเฮ็ดแบบว่า อัดปีกแข็งครับ
ตรงหัวเป๊ะครับอุ้ย
สั้นไหม
<laughs> ตรงหัวเป๊ะครับ <laughs> ไม่มี45องศาให้เผื่อเลยครับ อุ้ยว้าวเพิ่นไหม งามครับงาม
ต่างกันเมื่อกี้วะ
ครับต่าง ตรงหัวดิกครับ <laughs> วัดจากมุมกล้องครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ดูจากมุมกล้องครับผมไม่ตรงหัวไม่รู้จะว่าไงแล้ว
2 เมตรนี่ไม่เป็นไรดึงมือเดียวได้เพราะว่ามือมันด้านครับ นี่มือมันด้าน ครับก็คือว่าเมื่อกี้นี่คือ สำหรับคนที่เขามาเทื่อแรกนะครับว่าวผมอ่ะเทื่อแรกล่องมันอยู่จังสี่ครับ มันหนักไปทางขวามือของผมฝั่งนี้แล้วคราวนี้ผมแก้คือวิธีการสนเขาว่าวควงหรือว่าวหมุนถ้าหมุนหรือควงเอียงไปฝั่งไหนให้สนเข้าไปฝั่งมันเอียงครับ ผมก็สนไปประมาณแค่นี้ครับประมาณ1 เซนมันก็กลับมาอยู่ในระดับตรงเหมือนที่น้องรับชมครับ
ตรงสวยครับผม
ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมว่าสิปล่อยทิ้งไว้ประมาณจัก1 ชั่วโมงครับดัดปีกครับและที่เอาลงมาแล้วก็เอาลงมาเก็บไว้ครับพอดีบอขาดขึ้นครับผมมึงล่มแล้วมันประมาณล่ม25 กิโลเมตรถึง30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับลมมันแห้งเกินไปครับ มือแรงนะครับประมาณ1 ทุ่ม มันแห้งเกินไปครับยันเสียดายว่าวครับ แต่ก็อยากยันนี่ดอกครับตัวนี้เฮ็ดปีกแข็งครับ ขันชำรุดมากอะบ่อยากเฮ็ดใหม่ครับ ล่มตอนนี้เต็ม10ผมให้จัก9ครับตอนนี้ ปล่อยขึ้นดีไหมพอนะ โอ้ยจูบใช่ปะ
<laughs> ชุบตัว ขึ้นได้งามเด้
สวยไหม
สวยครับสวยสวยครับ
ดูกล้อง มันไม่ค่อยโฟกัสหนุ่มจับโฟกัสหน่อยดิ ไป ขึ้นมา ถ่ายที่ ข้างหน้า เดินไปเลย เดี๋ยวที่ขออนุญาตเอาว่าวขึ้นไปผูกก่อนนะครับบัดนี้ผูกว่าวครับ พอมันเจอลมแรงมันจะนิ่งเลย ถูกครับแต่ว่า หยิกหน้าไม่ใช่อะไรนะครับปวดนิ้วครับผม เดี๋ยวสีมือได้พี่น้องบัดนี้ ครับ อ๋อ ไป มาครับ สีมึงมือครับพี่น้องบัดนี้ พูดอ่ะ มือผมนี่มุนบัดพี่น้องเอ้ยบ่กล้าบายเกี่ยมผู้สาวดอกครับนี่มึงส่งครับ
เหลาไม้จนมือเอียงพี่
ครับใช่
จับไม้จับว่าวมือพี่เอียงข้างหนึ่ง
ไม่มือพี่เป็นคนแบบมือแบบนี้มือใหญ่แล้วแบกกระสอบข้าวมาตั้งแต่เด็กไง
นึกว่าพี่เป็นคนมือเอียง
สภาพตัวครับเดี๋ยวพี่น้องผมจะซูมให้มึงนะครับมันซูมได้ ครับ นี่ครับ ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะปล่อยทิ้งไว้ครับ ครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ขนาด2 เมตรครับผมใส่เวลาล่อง2 ครั้งครับ2เทสผ่านเลยครับ
นิ่งกึ๊บ
ครับ ภาพรวมถือว่าใส่ได้ครับ ครับเวลาถึงลมแห้ง เพิ่นสีดึงโตขึ้นนิ่งแบบนี้นะครับนี่ครับ บ่ค่อยทรายครับเวลาลมเบาเพิ่นก็สิทรายร่อนหาลมแบบนี้ครับ นี่ครับลมเบานะครับ นี่ครับเวลาถึงลมแห้งครับบาดนี้ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะแนวนี้ครับ ครับแต่ตอนนี้ลมบ่ค่อยนิ่งปานใดครับลมกระโชก ครับ นี่ครับโอ้มี โอ้
เนี่ยชอบทรงเนี้ย
ครั้งเดียวนะเพิ่งควงครั้งเดียว
<laughs> ชอบเนี่ยว่าวจุฬาเอกลักษณ์ของว่าวจุฬา
ไม่คือมันควงจังหวะลมมันไม่มีแล้วคราวนี้ลมมันไม่มีไงว่าวมันเลยดันหัวลงแล้วมันควงขึ้นเมื่อกี้
เนี่ยเอกลักษณ์ของว่าวจุฬา <laughs> ครับ
ทำไมชอบอะไร
ชอบตอนมันควงนี่แหละ
เองนี่ก็เป็นคนแปลกคนเนาะ
<laughs>
ก็คือว่ามันก็มีบางคนเนาะครับที่มักว่าวสไตล์แบบควงแบบหมุนครับแบบทรายครับ ครับนี่ก็
นี่แล้วงาม
นี่ครับ ดันตัวขึ้นครับ นี่ครับเวลาถึงลมแห้งครับนี่ ตีโตขึ้นครับสูตรเปิดช่องครับ จะพุ่งโตขึ้นเลยครับ
เนาะ
ครับผม
ตกมาทางหลัง
สภาพตัวเบาครับพี่น้อง
ตามหัวตกมาทางหลัง
โอ้สั่นอยู่เด้เนาะดู นู่น
มันสั้น
นี่ครับพี่น้อง ปลูกนี่ครับนี่มึงเสือครับ ว่าวอยู่หัวนี่ครับนี่ ครับ บ้านก็ติดถนนใหญ่นะครับพี่น้อง ครับ โอเคครับเดี๋ยวจะปิดคลิปมา โอเคครับ ให้เขามาแล้วนะครับเนาะ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อะไรวะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นสักหนึ่งกำลังใจสองกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ